สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมกำลังเข้าบ้านนะครับมาจะสูบ น้ำหดทุเรียนครับพี่น้อง ผมที่เข้ากำลังเข้าบ้านครับพี่น้อง มืดแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่คือทางเข้าบ้านนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องทางมืดจะน้อยด้วยครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ กำลังสิเข้าบ้านนะครับพี่น้อง กำลังพากันเข้าบ้านครับพี่น้อง มาผู้เดียวครับมื่อนี้มาผู้เดียว บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง กับเดี๋ยวบ่เห็นต้นไม้เลยครับพี่น้อง ไฟนี่กับไฟหน้ารถเฮาเด้อครับพี่น้องบ่แม่นไฟจากไสดอกครับ ผมบ่ได้ ผมใส่พริกหัวครับพี่น้องเลยบ่มีไฟหน้าอีกไฟหนึ่งครับ มืดจั่งใดขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง เบิ่งนำกันยาวๆจนฮอดบ้านพู้นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับดาว กินลมชมวิวไปครับพี่น้อง บรรยากาศรอบบรรยากาศรอบข้างครับกำลังจะมืดครับพี่น้อง กำลังพากันกลับบ้านครับพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รถเพิ่นสากไปเมื่อกี้เนี่ยครับพี่น้อง นี่กับบรรยากาศรอบข้างครับพี่น้อง ช่วงนี้บ้านพี่น้องกำลังหว่านข้าวไปเนาะครับลงไร่ลงนาไปเนาะครับพี่น้อง ฝนตกบ่เป็นไรแน่ครับพี่น้อง ข้าวเกิดไปพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศรอบข้างครับ ทางเส้นนี้เป็นทางนาของ อีแต๊กสายดันสายช่วยด้วยครับพี่น้อง เป็น เส้นทางนาผมเองครับพี่น้อง แต่ว่าทางก็เป็นทางคอนกรีตแล้วล่ะครับพี่น้อง พอเที่ยวได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบข้างครับพี่น้อง ถ้าเหมือนมืดก็ขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง ทางนาผู้ขาบ่มีไฟครับพี่น้อง ครับพี่น้องไฟรถเพิ่นครับ ทางก็ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบางช่วงเด้อครับพี่น้อง ถ้ามันกระตุกจั่งใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเลยครับ เพราะว่าผู้ขาขับรถมือเดียวครับพี่น้อง ครับพี่น้อง รถเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าก็แห้งสิมืดจักหน่อยเด้อครับใกล้สิเข้าฮอดหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับกดติดตามนำด้วยเด้อครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายคลิปลงต่อๆไปครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ของอีแต๊กสายดันสายจวดครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผม ไฟจากไม้กันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไฟครับ แจ้งครับสอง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 สว่างครับพี่น้องไฟรถครับ นี่ครับเสียงท่อครับ เสียงแห้งหลายครับบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะย่านไทยบ้านของหัวหูครับพี่น้อง นี่เด้อครับ รถผมกับบ่แห้งเท่าใดดอกเด้อครับพี่น้อง พอขี่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับคนเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยครับพี่น้อง ก็จะเข้าเส้นบ้านผู้ขาแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ครับระวังทาง เราจะเห็นแสงไฟน้ำเสียงนะคนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นะครับใกล้เข้าหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง รถผมก็บ่ได้ติดไฟหลายดวงครับเดี๋ยวผมสิไป ติดไม้อยู่ครับ พี่น้อง ผมเอามาผิดหัวครับมื้อนี้เลยบ่ได้ติดไฟให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับใกล้เข้าเส้นหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง จากนั้นพี่น้องว่านเขาเบิดป้ายพี่น้องส่งข่าวส่งข่าวกันเด้อครับพี่น้อง ทางใหญ่จะง่ายจังหน่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องบ้านคน เริ่มเข้าโตบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไฟ อาจจะบ่ทันได้ฮ้อนนะผมปานใดครับพี่น้อง นี่ครับเสาไฟฟ้าครับ อันที่เห็นแววๆคือแสงไฟหน้ารถเฮาด้วยครับพี่น้อง นี่ครับเสาไฟฟ้าเป็นบางช่วงครับ ทางเส้นนี้ก็สิ บ่ค่อยเปลี่ยวดอกครับ มีคนเที่ยวไปเที่ยวมาหลายอยู่ครับ นี่ครับ ผมมีคลิปเดี๋ยวผมก็จะเอามาถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ครับกดติดตามนะเด้อครับพี่น้อง พอได้ผมมีกำลังใจได้ลงคลิปต่อครับพี่น้อง มีอย่างอย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเอามาถ่ายลงให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้พี่น้องอาจสิว่าบ่แม่นนั่น บ้านคนนะครับ อันนี้บ้านคนนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดไฟซื่อครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับฮอดปากทางสามแยกแล้วครับพี่น้อง ก่อนสิข้ามก็ให้ระมัดระวังเด้อครับพี่น้อง รถเพิ่นมาครับ นี่ครับพี่น้อง ไปไสมาไสให้ระมัดระวังเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดแล่นรถแล่นลาตอนกลางค่ำกลางคืนครับพี่น้อง ทางไกลทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นโซนบ้านผมเด้อครับพี่น้อง อันนี้เขาคุ้มบ้านใต้ครับบ้านบ้านเทิงครับบ้านเทิงเลยไปอีกจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็ชื่อนาเจริญคือกันล่ะครับ แต่ว่าเป็นบ้านใต้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มันก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ารถผมมันเป็นพลังแสงอาทิตย์ครับพี่น้อง ครับ บ้านคนก็สิมืดๆจักหน่อยพี่น้องอาจจะเหลียวบ่เห็นครับเพราะว่าเขาบ่ค่อยได้เปิดไฟครับพี่น้อง แต่ว่าทางพอใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ครับเข้าเขตหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง คนอาจสิเงียบจักหน่อยเด้อครับเพราะว่ายามมื้อแลงบ่ค่อยมีคนเที่ยวครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบางช่วงครับพี่น้อง ก็พอเที่ยวได้ให้เที่ยวให้เห็นครับ ชมกันยาวๆเลยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ ผู้ขาบ่ได้ตัดต่อเด้อครับพี่น้องเปิดให้เบิ่งสดๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับมีหมู่มีพวกแน่ครับ บ้านใต้ครับพี่น้อง เนาะ ช่วงไปเห็นทางนี่เด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่โรงเรียนบ้านผู้ขาเด้อครับพี่น้อง ผู้ลางคนที่เข้าใจว่าเป็นวัดมันบ่แม่นเด้อครับพี่น้องนี่โรงเรียนบ้านของผู้ขาครับ อาจสิบ่ได้ลิงก์ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ครับพี่น้อง แต่ว่าขอโทษขออภัยเด้อครับเพราะว่า ผมขับรถมือเดียวครับพี่น้อง อาจสิเร่งรถบ่ค่อยสะดวกครับพี่น้องเอ้ยเร่งมีควันครับ นี่เด้อครับพี่น้องรถผู้ขาสิแล่นประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ